เฮ้ยเขาเซฟหน้ากากสองอันไปด้วยเหรอวะ
ทำอะไรนะ
อ๋อแมวด้วย น่ารักจัง
ขอ
น่ารักจังเลย
ป้าอยู่นี่
อุ้มได้ไหม
เอาไหน นี่ไง
เอ้ยไหนกันสนามมาลองสนามนู้นป่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ น่ารักไหม
ฮะ
น่ารักไหม
น่ารักจ้า โห น่ารักสุด
เอ้ย
อืม
โอ้ย ใจร้าย มันก็มีคนซ้อมแต่ไม่เยอะไม่รู้ว่าเขาไปซ้อมที่ไหน
ต่อยไหมเขาต่อยเออนั่นนั่นปลาหนูใช่ป่ะน่ะ
ใช่ครับนั่นน่ะป้า
เขาไม่มีคู่ซ้อมเหรอต่อยเปล่า
ต่อยกับป้าเหรอ
ใช่ท้าคำก็ได้
ได้ ป้าป้า
นั่นนึงครับ
ป้าป้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อ่ะป้าป้าต่อยไหมป้าป้าซ้อม
อ่ะได้ครับ
โอ้ย
โอ้ย
วิ่งแรงวางแรงเกินเวลาเจ็บ เดี๋ยว ดุย
น่วมแน่เลย
หลงเหรอ
ไม่บอกว่าน่วมแน่เลยโดนน่วมแน่
ไม่หรอกมั้ง โอ้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับขอบคุณครับ
ได้ครับผมครับผมครับ
พอแล้วครับครับ
โอเคครับ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วจ้านี่กี่โมงแล้ว
ไม่เอาแฟนสักบาท
ฮะ
ไม่เอาแฟนสักบาทบ่อยบ่อยซึมเลยอยู่คนเดียวเลยเออ
ก็ เห็นว่าเอาก็ต่อยกับพ่อหนูพ่อหนูก็แบบว่าเห็นอยู่กันสองสองก็เลยมา
<laughs> ใช่ค่ะ
เฮ้ย ใช่เปล่าเนี่ยไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ไม่ใช่มั้ง
ไอ้คนเหมือนมังกรเลย
เหมือนเหมือนเหมือนไม่เห็นพี่มังกรมานี่เหมือนกัน ไปไหมไปไหมไปไหม
ต่อยเหรอมาติ
อาชี
มาครับ คิดถึงจุง
เฮ้ยอย่าหมัดเอ็นใส่หนูสิโอ้
เออ
คิดถึงจุงเลยครับอุ้ยโทษครับ
เออเออ เออ ตีผมเป็นอย่างอ่ะ
โทษทีครับ
นักเรียนอีกแล้วอ่ะเอ้า
อ๋อคิดถึงจังเลย
<laughs>
อีกกี่วัน
ฮะ
อีกกี่วันครับฮะ
อีกวันเดียว
คิดถึงไหมสรุป ไม่คิดถึงอ่ะคิดถึงสุดๆคิดถึงสุด
ไม่ต้องเล่นละไม่ต้องต่อยแล้ว
ๆสุด ก็แตกไปหรือยัง
ไปแล้ว
น่าใช่สิ อ่ะเอา
มันเป๋
ปวดใช้
เนาะลงไปนอนอีกแล้วเอานาไปครับเอานาไปเขาตีเฮ็ดหยังอ่ะ
<laughs>
ห่วยไปใส่เข้าไปไป ไป
สวัสดีครับพี่กัต
โอ้
ไป
เออโอ้นักเลงอีกแล้วสู้เขาบ่ได้มาโวยวายใส่ผู้อื่นเนาะ
<laughs> สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อดำครับชื่อดำ
ดำเหรอ
แม่นครับ
เออผมชื่อโทนี่นะ
ผมดำครับบ้านน้องอีโคยครับ
<laughs> โอเคครับ สุดยอดมาก
แม่นโทนี่มือขวาอาเฉินมาเนี่ย
เสียวจังไหน
เออ เออใช่ครับ
ว่าแล้วจำเสียงได้แม่นเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออกระทืบมาก็
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เดี๋ยวได้รู้จักกันเหมือนกันครับคุณดำ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เอานาไปเขาตีโอ้เขียวซ้ำหมดแล้ว
<laughs> มันประสาทสัตว์อะ ไม่ใช้ขาสิครับ
ขำอ่ะไปไปขำไป
โทนี่
<laughs> ครับ
บักหัวแดงมันอยากเถือก
อยากลองดูอยากต่อยเหรอ
อยากอยากถือมัดมันบอกเมาอยากเมาไอ้สัน
ได้ครับได้
มันหยังเนี่ยโอ
ให้ไหมให้ต่อยไหมถามดิให้ต่อยเปล่า
้ย
ไปได้ไปได้เอาเลยครับ
อ่า ได้มาตั้งหน่อยครับ
อ่า
ก็ต่อยมาต่อยเก่งนะ
อุ้ยโทษครับ
โอ้ยโทษครับ
เอาพอยัง
จ๋า
เบ้อเอ้ยมันหงุดหงิดอหย่างนักหนาเนี่ย
จะสามทุ่มแล้วเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
ไปแล้วเหรอครับ
ใช่แวะมาหานะคิดถึง
ได้เลยไว้เจอกันในนู้นเนาะ
รีบกลับมานะ
ได้เลยจะรีบรอไปนะคะ
ครับไปแล้วครับ
คิดถึงนะคะบ๊ายบายนะ
ครับจุ๊บจุ๊บพ่อเราอยู่ไหนไปหาพ่อเราก่อนไหมไปบอกก่อน
บ๊ายบายนะ เออ
นู่นอยู่เลโก้อยู่นู่น
ป๊าป๊าอยู่ไหน ยืนแอคอ๋อคุยอ๋อเขาต่อยกับพี่ชายหนู
ไปแล้วครับแล้วก็เจอกันครับไว้มาเชียร์ ตอนต่อย นี่นะเปล่า
และไว้เจอกันครับ
ครับไว้เจอกันครับไว้มาเชียร์นะครับเจอกันครับ
ครับ ครับผมเจอกันครับ
ได้
โอ๊ย
ว่าจะควักสนับอยู่แล้วว่าต้องโดนแน่เลยต้องโดนแน่เลยเป็นไหนเป็นไหน
โอ๊ย โอ๊ยอ้า
อุ้ย
ยิงไม่โดน อ่ะ ทีต่อ คือเลโก้อะก็ ก็เลโก้เรียกเลโก้แบบ
แน่จริงลงมาดิแน่จริงลงมาลงมา ลงมา ลงมาลงมาดิลงมาลงมาดิ
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อทีต่อเนี่ยใช่ปะ โอ้ยไปแล้วครับเจอกันครับคุณพ่อขอบคุณพี่ชายเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
เอาไปไหน
ไปแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอคิดถึงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวมากันค่ะไว้เจอกันนะ
ครับ
ฝากไว้ก่อน